สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
วุฒิสภาจัดกิจกรรมไทยช่วยไทยครั้งที่ เก้า จำหน่ายสินค้าเกษตร ช่วยอุดหนุนเกษตรกรไทย ณ บริเวณสระมรกตชั้นหนึ่ง อาคารรัฐสภา วุฒิสภาจัดกิจกรรมไทยช่วยไทยครั้งที่ เก้า จำหน่ายสินค้าทางการเกษตร เพื่อช่วยอุดหนุนสินค้าของเกษตรกรไทย โดยมีสมาชิกวุฒิสภา ผู้บริหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรร่วมกิจกรรม โอกาสนี้ นายมงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิสภา พร้อมด้วยนางปัณณิตา สท้านไตรภพ เลขาธิการวุฒิสภา ได้เยี่ยมชมบูธ พร้อมทั้งร่วมให้กำลังใจและอุดหนุนสินค้าที่เกษตรกรนำมาจำหน่ายอีกด้วย สำหรับกิจกรรมไทยช่วยไทยครั้งที่ เก้า ได้นำสินค้าของเกษตรกรจากสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกสบุรีรัมย์จำกัด และเครือข่ายจากจังหวัดระนอง ชุมพร เชียงใหม่ และเพชรบูรณ์ อาทิ ส้มสายน้ำผึ้ง ผลไม้อบแห้ง ข้าวสารหอมมะลิ ข้าวเพื่อสุขภาพ ผ้าไหม ผ้าขาวม้า และสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ อีกหลายชนิดมาจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีบริการรับจัดกระเช้าของชำร่วยปีใหม่ให้กับสมาชิกวุฒิสภา ผู้บริหาร และบุคลากรในรัฐสภาอีกด้วย ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา ศูนย์เก้า นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณสระมรกต อาคารรัฐสภา
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ